สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอเรื่องงานแผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติ แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาตินะคะ มีทั้งหมด 11 ฉบับ ฉบับล่าสุดก็คือฉบับที่ 11 พ.ศ. 2555 ถึง 2559 ค่ะ แผนพัฒนาสุขภาพฉบับที่ 1 ถึง 3 แผนพัฒนาสุขภาพฉบับที่ 1 ถึง 3 จะเน้นการแพทย์แบบปัจจุบัน จะเป็นแผนที่ค่อยๆ ขยายขอบเขตครอบคลุมไปเรื่อยๆ อย่างเช่น อนามัย การแพทย์ การวิจัย อนามัยก็คือสถานีอนามัยนะคะ ขยายชนบทพร้อมสถานีอนามัยให้ใหญ่ขึ้น ส่งเสริมคุณภาพชีวิตและควบคุมโรคติดต่ออย่างเคร่งครัด การแพทย์ก็คือขยายโรงพยาบาล เพิ่มคน ขยายโรงพยาบาลในชนบท เพิ่มคนในชนบท การวิจัยนะคะก็คือการผลิต การขนส่งยา คุณภาพยา และการร่วมมือค่ะ แผนพัฒนาสุขภาพฉบับที่ 4 นะคะ ก็คือเป็นการผสมผสานกับภาครัฐ เอกชน ประชาชน หน่วยงานอื่นๆ เช่น การเกษตร การศึกษา มีการมอบอำนาจให้หน่วยงานสาธารณสุขภูมิภาคท้องถิ่นมากขึ้น หรือว่าลดความเหลื่อมล้ำในชนบทนะคะ แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 5 นะคะ จะมีการคำนึงถึงจุดมุ่งหมายทางสังคมในระยะที่ยาวถึง 20 ปีนะคะ จะมีขั้นตอนการปฏิบัติงาน อย่างเช่นการทำงานแบบประสานระหว่างสาขานะคะ จะไม่แยกกันดำเนินงานหรือว่าสาธารณสุขมูลฐาน โดยให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมพึ่งพาตนเอง หรือว่าการมีอสมนะคะ ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน มีผู้สื่อข่าวสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ มีการกำหนดเขตพื้นที่เป้าหมายพิเศษ หรือว่ากลุ่มอายุที่มีปัญหา หรือมีอัตราเสี่ยงมากกว่ากลุ่มอื่นๆค่ะ แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 6 ก็คือจะมีการเริ่มการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพอนามัยนะคะ มีการใช้จปฐ.เป็นตัวชี้วัดปัญหา และเป็นเป้าหมายการพัฒนาสังคม อย่างเช่น อสม พสส เพื่อเผยแพร่สาธารณสุขมูลฐาน เริ่มมีการรวบรวมข้อมูลความเป็นพิษของเครื่องสำอาง แผนพัฒนาการสาธารณสุขของประเทศฉบับที่ 7 จุดเด่นของแผนที่ 7 นะคะ คือ เริ่มศึกษาปัญหาผู้สูงอายุ ปัญหาครอบครัวเดี่ยว ปัญหาการเมือง ปัญหาอันตรายจากอาหารภาชนะ และเน้นความสอดคล้องกับพื้นที่ เริ่มการพึ่งพาตนเองทางสุขภาพ เริ่มแพทย์แผนไทยแบบองค์รวม เริ่มขยายสาธารณสุขมูลฐานจากชนบทสู่เมือง และเริ่มหลักประกันสุขภาพ แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 8 นะคะ จะเน้นเรื่องสุขภาพดีกันทั่วหน้าค่ะ ของปีพ.ศ. 2543 ก็คือมีการพัฒนาคนทั้งด้านใจ ร่างกาย และสติปัญญา หรือว่าพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม พัฒนาศักยภาพด้านการส่งเสริมเพื่อดูแลป้องกันสุขภาพ พัฒนาสภาพแวดล้อมค่ะ แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 9 นะคะ ก็คือสุขภาพพอเพียง Health for All สุขภาพดีทั่วหน้านะคะ และมีการเริ่มเห็นการนำแพทย์แผนไทยเนี่ยมาใช้อย่างเป็นรูปธรรม เริ่มมีการประมวลผลด้านสุขภาพนะคะในโครงการใหญ่ แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 10 นะคะ ก็คือสุขภาพดีมาจากสังคมดี มีการประกาศใช้พรบสุขภาพเมื่อปี 2550 ผลของพรบสุขภาพ 2550 นะคะ ปรากฏในแผน 11 เป้าหมายเกี่ยวกับแผนไทย คือ ทางเลือกสุขภาพที่หลากหลาย มีการผสมผสานภูมิปัญญาไทยและสากลอย่างรู้เท่าทันนะคะ และพึ่งพาตนเองได้ แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 11 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการแผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 11 พ.ศ. 2555 ถึง 2559 และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมทั้งภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพ ใช้แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 11 เป็นกรอบชี้นำทิศทางด้านการพัฒนาสุขภาพของประเทศค่ะ แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 11 นะคะ มีสาระสรุปสำคัญดังนี้ 1 ก็คือหลักการมุ่งพัฒนาภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มีการสร้างเอกภาพและธรรมาภิบาลในการอภิบาลระบบสุขภาพ ก็คือมีการให้ความสำคัญกับการสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มุ่งเน้นการสร้างหลักประกันและจัดการบริการที่ครอบคลุมนะคะ เห็นคุณค่าของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ให้และผู้รับบริการ 2. วิสัยทัศน์ค่ะ ประชาชนทุกคนมีสุขภาพดี ร่วมสร้างระบบสุขภาพพอเพียง เป็นธรรม นำสู่สังคมสุขภาวะ 3. พันธกิจ ก็คือมีการพัฒนาระบบสุขภาพพอเพียงโดยยึดหลักธรรมาภิบาล สร้างภูมิคุ้มกันต่อภัยคุกคาม และสร้างเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รวมถึงการใช้ภูมิปัญญาไทย 4. เป้าประสงค์ค่ะ จะมีการแบ่งออกเป็น 5 ส่วน 1 ก็คือประชาชนชุมชนท้องถิ่นและภาคีเครือข่าย มีศักยภาพและสามารถสร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค ลดการเจ็บป่วยจากโรคที่ป้องกันได้หรือโรคที่เกิดจากพฤติกรรมสุขภาพนะคะ 2. มีระบบเฝ้าระวังและเตือนภัยที่ไวพอทันการและสามารถจัดการกับปัญหาภัยคุกคามสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 3 นะคะ มีระบบสุขภาพเชิงรุกที่มีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันควบคุมโรค และการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพค่ะ 4 นะคะ จะมีระบบบริการที่มีคุณภาพมาตรฐานและสามารถตอบสนองความต้องการตามปัญหาสุขภาพต่างๆ และมีสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้รับบริการค่ะ 5 นะคะ มีระบบบริหารจัดการการเงินการสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ยุทธศาสตร์การพัฒนาสุขภาพนะคะ ได้กำหนดไว้ 5 ยุทธศาสตร์ค่ะ โดยแบ่งดังนี้นะคะ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ก็คือเสริมสร้างความเข้มแข็งของภาคีสุขภาพในการสร้างสุขภาพ ตลอดจนการพึ่งพาตนเองด้านสุขภาพบนพื้นฐานภูมิปัญญาไทยค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ 2 นะคะ พัฒนาระบบเฝ้าระวัง เตือนภัย และจัดการภัยพิบัติ อุบัติเหตุ และภัยสุขภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 3 นะคะ มุ่งเน้นการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกัน ควบคุมโรค คุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ เพื่อให้คนไทยนะคะ แข็งแรงทั้งด้านจิตใจ ร่างกาย สังคม ปัญญานะคะ ครบทุกส่วน ยุทธศาสตร์ที่ 4 นะคะ เสริมสร้างระบบบริการสุขภาพให้มีมาตรฐานในทุกระดับ เพื่อตอบสนองต่อปัญหาสุขภาพในทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะ ยุทธศาสตร์ที่ 5 ก็คือมีการสร้างกลไกกลางระดับชาติในการดูแลระบบสุขภาพนะคะ และพัฒนาระบบบริหารการจัดการทรัพยากร จุดเด่นของการพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 11 ค่ะ ก็คือมีการ เริ่มมียุทธศาสตร์การจัดการภัยพิบัตินะคะ และการรวม 3 กองทุนหลักประกันสุขภาพ มีเป้าประสงค์เพื่อบริการที่มีคุณภาพและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ให้และผู้รับบริ